สร้างห้องประชุมและแชร์ลิงก์ Google Meet ทำยังไงไปดูกันค่ะ ขั้นแรกนะคะ ให้ทุกคนเข้ามาในแอป Google Meet นะคะ จากนั้นนะคะให้กดคำว่า New Meeting ค่ะ ในส่วนนี้นะคะจะถูกแบ่งออกเป็น สาม ตัวเลือกนะคะ ในตัวเลือกแรกนะคะ จะเป็นการสร้างการประชุมไว้ใช้ภายหลังค่ะ ตัวเลือกที่สองนะคะ คือการเริ่มการประชุมทันทีค่ะ ตัวเลือกสุดท้ายนะคะ จะเป็นการกำหนดเวลาประชุมเอาไว้ใน Google Calendar ค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ตัวเลือกแรกนะคะ ให้กดเข้าไปได้เลยค่ะ ระบบจะแสดงหน้านี้ขึ้นมานะคะ จะเป็นหน้าลิงก์ของห้องประชุมของเรานะคะ ถ้าเราอยากจะแชร์นะคะ เราสามารถที่จะกดไปที่สี่เหลี่ยม ตรงด้านขวาได้เลยนะคะ เป็นการ Copy Link นะคะ หรือว่าจะกดแชร์ Invite ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือการแชร์รหัสตัวอักษร สิบ ตัวนะคะ ของห้องให้กับผู้เข้าร่วมประชุมได้เช่นเดียวกันค่ะ อยากได้สาระดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามเราไว้นะคะ